ก็วันนี้ก็มีเวลาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะ บันทึกวิดีโอสั้นๆนะครับ ให้กับดูตัวช่วงนี้เก็บเกี่ยวแล้ว ก็จะเป็นตู้อบข้าวนะครับ แล้วก็จะมีตู้อบข้าวที่เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ เอาไว้ ดูแลพี่น้องเกษตรกรที่สำหรับไว้ใช้ส่วนตัวนะครับผมหรือเป็นกลุ่มเล็กๆ ใช้ตัวเองนะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นนำเข้ามานะครับ ผมก็ ขนาดที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะตัวทางเริ่มต้นตัวนี้นะครับเป็น MX ตัวนี้เป็นตัว 5 ตันนะครับผมนะ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ 200,000 กว่าบาทนะครับ 250,000แล้วมีตัว 4 ตันนะครับผมตัวนี้นะคะ แล้วถัดเข้าไปตัวนี้เป็น 2.5 ตันสีม่วงนะครับนะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะ แพ็คคู่นี้ตัว 2 ตัวนู้นจองแล้วนะคู่อิสกิ4 ตัน 5 ตันนะครับจองแล้วเนาะ แล้วก็โอเคโทษทีเลย นะฮะแล้วก็จะมีตัวนี่ครับตัว 2.5 ตันนะครับ ตัวทางนี้ตัวทางขวามือนะครับผมนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ไปชิซูโอกะอิเซ ฮิส เอสอีกินะครับผมนะก็ หลบสวยสมบูรณ์สวยงามนะที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับแล้วก็มาตัวนี้ 4 ตันนะจ๊ะเอ้ย 3.5 4 ตันแหละ 4 ตัน 2 ตัว เนี่ย4 ตันเป็น อิเซกินะครับกับ RVD นะครับผม เป็นพี่น้องกับ ROV นะฮะนะนี่ เป็นระบบ burner นะครับเราก็จะแปลงเป็นระบบน้ำแปลงเป็นระบบไฟบ้านแปลงแก๊สให้นะครับแล้วก็มี 1.8 ตันนะครับผม นี่ก็เป็น 2.5 ตันนะครับเป็น RVO เหมือนกันนะครับผม 4,000 นะครับ นี่แถวที่ 2 นะ แถวที่ 3เอาตัวนี้จองแล้วนะเอ้ยตัวยัง ตัวนี้ 60,000 บาทนะครับ ตัวไม่เกิน800 โลนะครับ แล้วตัวนี้เป็นซาตาเก้นะครับผม ตัวนี้ 3 ตันเหมือนกันนะ จะเป็นระบบสุดยอดของเขาแหละ ดูระบบก่อนนะครับผมก็นี่ สุดยอดด้วยระบบนะครับผมนะโฮ burner กำลังเดินสายไฟอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับผมศรีสะเกษ นะครับแล้วก็มี 1.6 ตันนะครับ มีซอม เรามีรองรับไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้คงไม่ต้องรอกันเยอะนะครับ ไม่ต้องรอกันนานของมาครบของมาพอ ครับ 1.6 ตันนะครับเนี่ย RVD นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ซาตเก้หน้าเหลืองนะครับผม 2 ตัน โอเค ไปครับผม บ๊ายบาย